สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ มีไม้ด่าง ไม้มงคล ไม้สะสมนะครับ มีหลายชนิดมากเลยนะครับ อันนี้โกศล แล้วก็ กวักมรกต แล้วกวักใบโพด่างนะครับ อีพิก็มีนะครับ แล้วก็จะมีชวนชมด้วยครับ มอนเตอร่า แล้วก็มีไม้ อย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะครับ มีฟิโลด้วย มีโชคเก้าชั้นด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายกันหลายคลิปนะครับ เป็นจัดโปรนะ
กลับมาอีกแล้ว
กลับกลับมาอีกแล้วพี่หลามสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ ครับผมกลับมาหา Beyond Garden ที่บ้าน
ครับ
<laughs>
พี่หลามขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ครับผมก็ เบอร์ add ไลน์ได้นะครับศูนย์แปดหก
ครับ
สามห้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าสอง เหมือนเดิมครับ
ครับ ช่องทางการติดต่ออย่างอื่นครับ
อ่าก็ มีช่อง YouTube ครับ Beyond Garden เนาะ search หาได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเพจ Beyond Garden
ครับ
ครับผมไปติดตามกันไว้ได้ เดี๋ยวอัปเดตต้นไม้ให้ดูเรื่อยๆครับผม
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้มีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบว้าวๆบ้างครับ
โอ้วันนี้เอาต้นดูต้นนี้ก่อนเลย
โอ้โหต้นนี้ก่อน
นี่ ต้นสวยมากนะครับ ตัว Jungle Fever
Jungle Fever นะครับ
ใช่ ตัวโกลนะครับ อันนี้เป็นตัวโกล สีเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็น
ครับ
เป็นด่างนะ
สวยมากนะครับ เป็นไม้ด่างนี่นะครับ
สีสวยมาก ใช่ครับ ใบใหญ่ด้วย
ใบใหญ่มาก
อันนี้ใบใหม่ มีดอก
ใบใหญ่มากๆนะครับ
ดอกสีแดงแป๊ดเลยอยู่นะฮะ
อ๋อเขามีดอกด้วยนะครับแสดงว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์ได้เลยนะครับ
ใช่เป็น ใช่ครับ พร้อมตัดเลย ถ้าหากใครเอาไปทำ
โอ้สวยมาก
แบบนี้เลยสวยมาก เอาไปตั้งโชว์ในร้านในบ้านได้เลย
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นไม้เลี้ยงร่ม อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไปที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
อ่า แจ้งค่าส่งลูกค้าครับ
<laughs> ค่าส่งเหมือนเดิมครับ คนละครึ่งนอกกับลูกค้า เดี๋ยวขอเป็นค่าส่งเหมาหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิม
ค่าส่งเหมาเหมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับ เหมือนเดิม
กี่ต้นก็หนึ่งร้อยนะครับ ราคาค่าส่งดีมาก
<laughs> หนึ่งต้นก็หนึ่งร้อยสิบต้นก็หนึ่งร้อย
ครับโอ้โห
ครับ
ต้องจัดแล้วนะ สิบต้น
คุ้มมากนะครับ ค่าส่งอ่ะ
ครับ
เพราะว่าค่าส่งตัวนี้แพง
วันนี้บียอนไปไหนครับ เอฟ ซี ถามหา
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> บียอนอยู่ไหน
<laughs> บิยอน น่าจะไปข้างนอก
ไม่อยู่นะครับ
อยู่ไหนเอ่ยบิยอน เฮ้ย โอ้เงียบ อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านอ่าเดี๋ยว
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวก็ออกมานะครับ อ่า พี่รามเสนอเลยครับนำเสนอเลย
ครับ อ่ามาดูฟิโลอะไรแล้วกัน
พี่โลก่อนนะครับ
นี่ อันนี้ ลืมชื่อ
แบ็กโนเวลไหม
แม็ก แม็กโนเวลเนาะ
แบ็กโนเวลนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เอาไป เดี๋ยวผมเขียนราคาด้วย
ครับ
ขอ ไม่รู้ขายกันเท่าไหร่ตอนนี้ เพราะว่าไม่ได้ตามไม้นานเนาะ ตัวนี้ขออยู่ที่ ร้อยเก้าสิบ
โหราคาดีมากครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ไม้สวยด้วยนะครับ
ฟอร์มดีเมื่อก่อนไซส์นี้ห้าร้อยอัพนะครับ
<laughs> นี่นี่นี่ใบใหม่ ใบใหม่สวย
สวยมากครับเป็นไม้แดดรำไรครับตัวนี้
ครับ แต่อันนี้เลี้ยงตั้งโชว์ได้เลย
ครับ
อ่า แล้วก็มาไทคอน
กิโลก่อนนะครับ
อันนี้ไทคอนนะครับ
ไอคอน
นี่สวยนะ ด่างสวย
ลายแบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับ
สวย อันนี้เปิดสีมิ้นท์มานะครับ อันนี้เป็นบอกก่อนเนาะว่าเป็นโอ้โหเป็นไม้วางข้อมาแล้วเนี่ย
ครับ
ข้อเขา
อ๋อเป็นไม้วางข้อแต่ว่าแข็งแรงแล้วนะครับ
แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นฉีกแล้ว รอแค่ใบใหญ่ เอาเอาไปเปลี่ยนกระถางนะครับ ตัวนี้ขออยู่ที่สามร้อยอ่ะ
สามร้อยบาทโหราคาดีมากครับ
ราคานี้สามร้อยสวยๆนะครับเดี๋ยวดูฟิโลก่อน อ่ะ อันนี้เป็นไวเวนกอลิโอซามการกลมตัวไวเวนเนาะ อันนี้ อันนี้ที่เขาก้านเล็กเพราะว่ามันจำกัดกระถางอ่ะ นี่อันนี้ดูใบใหม่เขาขึ้น ไม่รอดแล้วครับผมเอาอันนี้เนาะอันนี้เป็นกระถางเก่าเขียนหนึ่งปี
ตอนนี้เขาจะเลื้อยนะครับเลื้อยตามพื้นนะครับเขาจะไม่เลื้อยขึ้นข้างบน
เป็นใช่ครับ มีหน่อแล้วนะครับนี่กำลังแทงเลยครับตัวนี้เท่าไหร่ดีสองร้อยไม่รู้ขายกันเท่าไหร่
ครับ สองร้อยบาท
สองร้อยถ้วน
ราคาดีมากครับ
เนี่ยครับไปกระถางนี้เลยไม่เปลี่ยน
ถูกมากๆนะครับ
ราคานี้ไม่เปลี่ยนกระถางนะครับ
โอ้โหถูกมากๆสองร้อยบาทนะครับ
กิโลน่าจะหมดแล้ว
แล้วก็มีอีพี
อ่า เป็นอีพิ
อ่าอีพีก่อนนะครับ
มาเบิลนี่ตัวเลื้อยแบบนี้เลย
อีพีนะครับเมื่อก่อนก็แพงมากใบละสี่พันห้าพัน
สวยมากนะครับ
สวยมากๆเลยนะครับ
ดูรากดูรากทะลุโอ้โหมีน้องอันนี้ด้วย
กิ้งกือ
นี่คือสวยมากสองร้อยห้าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นี่ราคาเก่าสองร้อยเก้าสิบไม่ขายละ
อ่ะสองร้อยห้าสิบ
เป็นสองห้าศูนย์ไปเลย
อ่า
นะครับมีสองกระถางนะ
ราคาเดียวกันไหมครับ
นี่กระถางนี้ก็สวย
อ๋อ
ราคาเดียวกันสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
ไปพร้อมหลักแบบนี้นะ
ลายดีมากครับ
ลายดีแล้วก็ฉีกแล้ว รอแค่ใบใหญ่
โอ้โหเนี่ยราคานี้ไม่ได้นะครับปกติใบฉีกเขาจะขายแพงกันแพงมากนะครับ
จริงๆใบวางข้อเขาก็ขายกันใบละร้อยห้าสิบ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นฟอร์มเลื้อยแล้วนะครับ
ราคาดีมากแล้วต้นมีอีกต้นหนึ่งนะครับ
นี่ต้นนี้ต้นนี้เป็นฟอร์มเล็ก
ตัวนี้ ครับ
ฟอร์มเล็ก แต่อันนี้โอ้โหอันนี้มีราคาไม่ถูกเลยเอาไปเลยร้อย ไปร้อยยี่สิบ อันนี้มีสองสองยอดสามยอด
ตัวนี้ถอดเสาส่งใช่ไหมพี่
ขอขอถอดเสานะครับ
ครับ เพราะว่าเขายังไม่เกาะเสาดี
ร้อยยี่สิบ ใช่ครับ อันนี้ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
เพราะว่าเขามีหลายยอดเขาเลยไม่ค่อยเกาะเสา
ครับ
นะครับ
อ่า แล้วก็มีตัวนี้ด้วย
โอ้
ไวโอลิน ไวโอลิน
ไวโอลีนหลังไหนครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นด่าง แต่ว่าอันนี้คือด่างเนาะแต่
ครับ
เหมือนเขาจะหลุด แล้วก็เผือกแล้ว เหมือนจะเป็นเหมือนด่างฮาร์ปฝั่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ไม่ด่างฝั่งหนึ่งกลายเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ คนละสีนะครับ
แต่สวยนะ มันจะกลายเป็นมิ้นท์ไปแล้วอะครับ อันนี้อะไรราคาไม่มี อ๋อห้าร้อยบาท นี่ราคาห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเลยนะครับ
นะครับผม เอาไปตัดไล่เอานะครับ นี่ตัดได้แล้ว
ครับ
นี่ห้าร้อยแล้วก็ใบพายเนาะ อ่ะ เอานี้ก่อนจินนี่
อ่าๆมันจินนี่
จินนี่สวยมาก เขาขายวางคอกันใบละห้าร้อยนะ
เมื่อก่อนแพงมากครับเมื่อก่อนนี้แพงมากๆตัวนี้จินนี่
ใช่ครับ อันนี้มีสองตานะครับ เนี่ย อันนี้คือใบใบหนึ่งจะมีตาอยู่ข้างใน
ครับ
แต่ยังไม่ขึ้น
อ๋อ ครับ
แทงหลอด พอแทงหลอดใบนี้มา ต้นนี้ฟอร์มนี้เนาะ อ่ะ เอาไป โอ้ใครเขียนสามร้อยห้าสิบเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ
<chuckles>
<laughs> เอาไปอันนี้อยู่ที่พันถ้วนแล้วกัน
หนึ่งพันนะครับ
อ่ะ
หนึ่งพันบาท
พันหนึ่ง สี่ใบ ฟอร์ม
สวยมากครับ
คือด่างสวยนะครับ เป็นด่างด่างขาวนะ ไม่ใช่ด่างเหลือง แต่ใบมีตำหนิเนาะ
ครับ
ก็มา
เอ่อ หมดยังครับ
ตัวนี้ใบพาย
อ๋อ อีพี่ใบพายนะครับ
ใบพาย อันนี้ใบมีตำหนิ เพราะว่าด่างจัด
ครับ
เขาขายกันเท่าไหร่ตอนเนี้ย ราคา อันนี้เอาไปร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาท โอ้โห ราคาดีมากครับ
เอาไปเลื้อได้เลยนะครับ เนี่ยแล้วใบใหญ่แล้วนะ
ครับ ใบใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ ร้อยเดียวเอง อีกกิโล
หมดยังครับฟิโล
หมดแล้ว หมดแล้ว
มันจะหมดแล้วนะครับ
อ่าอันนี้ถึงไม่ใช่ฟิโลแต่ก็คล้ายๆกัน กนกลายไทย หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับ หนึ่งร้อยบาท ไปเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระถางให้ เพราะว่ารากเขาอันนี้แล้วพ้นกระถาง
ครับ
อ่ะ ต่อไปที่พวก
โอกินาวา
เนาะ อันนี้โอกิ
ครับ
โอกิตัวนี้ลายสวยนะ แบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับตั้งแม่ได้สบาย
ครับ
ตัวนี้เอาไปแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเลยนะครับ
ใช่ครับ แปดสิบบาท ตัวนี้ แล้วก็เห็นพี่เขาตอนนั้นเขาทำหา ตัวนี้มันเป็นตัว ด่างน้อย
อ๋อตัวด่าง ด่างน้อย
ใช่แล้วมันหลุดด่าง
ครับ
อันนี้จะมีสองยอดนะครับนี่อันนี้ขึ้นยอดใหม่มา
อ่า ลุ้นด่างนะครับ
ใช่อันนี้รุ่นด่าง อันนี้ขายอยู่ที่สองร้อย
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยนะครับ ครับที่ท่านไหนหาเอาไปเลี้ยง นะครับ อันนี้เป็นแชงกิล่าเนาะ นี่ราคาหนึ่งร้อยบาท แชงกิล่านี้ ห่อเงินห่อทรัพย์ใช่ไหมพี่
ครับ ห่อเงินห่อทรัพย์ครับ
เจม ใช่ มา มากวัก
กวัก กวักกันก่อนเลยครับ
ดู อันนี้ <laughs> ออกใบเผือกมาแล้วนี่
โอ้โหต้นใหญ่
อันนี้เป็นหลอดใหม่ นี่นะครับอันนี้หลอดใหม่เขา ออกเบียดกันขึ้นมาเลย
อ๋อ อันนี้ก็เผือกไหมครับ
ใช่ครับ เผือกแต่ช้ำยากนะพวกเนี้ยอันนี้เพราะมันโดนแดด
ครับ
อันนี้ตอนแรกว่าจะแยกแต่ แยกมันก็เดี๋ยวพื้นที่เราอีกเนาะแล้วก็เราจะย้ายบ้านด้วยนะ อันนี้ปกติเปิดอยู่ที่พันเก้า
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
นะครับ
ครับ
อันนี้ไปพันห้า
อ่า ลดราคาไปอีกนะครับ
นี่พันห้า
ไลฟ์ก่อนเกือบหมดนะครับ เหลือแค่กระถางเดียวใช่ไหมครับพี่ราม
อ่าใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้เหลือหนึ่งกระถางสองกระถางกับต้นเล็ก
อ๋อ นี่นะครับ ใกล้หมดแล้ว
มีต้นเล็ก
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ใช่ต้นใหญ่พันห้านะ ต้นเล็กนี่ นี่ ต้นเล็กเอาไป เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทครับ
ใช่ครับต้นนี้เจ็ดร้อย
สวยมากครับ
กวักเดี๋ยวเราไล่กวักกันก่อนเนาะ อ่าแล้วก็มี อันนี้จะบอกว่าเป็นด่างน้อย นะครับพี่เจม ด่างน้อยแบบนี้ นี่อันนี้ หลอดหน่อใหม่มาไม่ด่าง นะครับอันนี้เป็นด่างน้อยนะ อันนี้คือ เขามีเชื้อด่างนะครับ ต้นนี้ขอ เดี๋ยวนะ สี่ร้อย ไปเลย
สี่ร้อยบาทนะครับต้นนี้
ใช่ครับฟอร์มกอนะครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงต่อกัน แล้วก็มีต้นเล็กๆนี่ มีเล็กๆแบบนี้
เล็กๆน่ารักนะครับ ราคาดีด้วย
อันอันนี้ใบใบกิ่งเนี้ยเหมือนจะเผือกแต่ไม่เผือกเนาะก็จะด่าง แต่สวยนะครับอันนี้ด่างสวยมีโขดแล้วรับประกันมีโขด
ครับ
นี่ อันนี้เอาไปสองร้อย นี่สองร้อยต้นนี้ อ่า ต้นนี้ สวยมาก นี่ ด่าง นี่ มีโขดแล้วเหมือนกัน ต้นนี้ยังไม่มีราคาต้นนี้เอาไป สามร้อยห้าสิบ
โอ้ ราคาดีนะครับ
แล้วก็
ใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้
นานมากครับ อันนี้ก็สวย เนี่ยอันนี้ไปสามร้อยห้าสิบเหมือนกัน กวัก อันนี้เป็น อ่า ตัวจักรพรรดิ ทำอันนี้มีรากแล้ว โขดน่าจะมาแล้วแหละนี้ทำไว้สองเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้เอาไป อ่ะ แบ่งไปเลี้ยง เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท โอ้โห
ไม่ให้ถึงร้อยนะครับ
ราคาดีมากครับ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ อ๋อ ตัวนั้นอีกครับ
อ๋ออันนี้อีกอ่ะตัวนี้ก่อนตัวนี้ ตัวนี้เอาไป อ่าอ่ะให้ไปเลยร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวย แล้วก็อันนี้จักรพรรดิเหมือนกัน อันนี้ดูใบชำเขาจะแบบนี้ แล้วก็อันนี้ กิ่งแรก แบบนี้ต่างนะ เอาไปลุ้นกันครับ อันนี้ผมมีราคาไหมไม่มี ตัวนี้เอาไป อันนั้นขายเท่าไหร่นะ อันนั้นอันนั้นเก้าสิบ
ร้อย ครับ เก้าสิบ
อ่ะอันนี้เอาไปร้อยยี่สิบไม่รู้จะเป็นราคายังไงแล้ว
ครับ
ตั้งราคาแบบ มัวตัวมาก
<laughs> แล้วก็มีกวักเขียวด้วยนะครับ
เออ ตัวนี้ตัวเขียวนะครับอันนี้ตัวเขียวธรรมดาเนาะอันนี้ไม่ไม่ไม่ด่างไม่ลุ้นด้วย อันนี้เอาไป ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
เอาไปเปลี่ยนกระถาง ครับสวยๆมาอันนี้มีแคระ นี่
ตอนนี้มีแคะด้วยนะครับ
ตัวนี้มีแคระแคระเป็นชั้นแบบนี้เลย ทำมาประมาณสามเดือนแล้ว
โห ใช้เวลานานมากครับ
ใช่ครับ สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดใบ เอ็ดใบเขาขายกันเท่าไหร่เนี่ยแบบเนี้ย อืมอ่ะ ตั้งราคาไม่ถูกเลยเอาไป ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมมรกตแคะครับ
ใช่ครับ ไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่นะเนี่ย อ่ะ
ราคาประมาณนี้นะครับ
นี่อันนี้ ก็ราคาเดียวกันสองสี่หกแปดสิบ เอาไปหนึ่งร้อยบาทมีแต่คนบียอน
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
นี่ เนาะ ไม่มี มีตัวนี้ ค้างอยู่ เดี๋ยวเอากวักอันนี้ให้เรียบให้หมดก่อนอ่า อันนี้เป็นตัวลุ้นด่างห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
อันนี้ตัวลุ้นนะครับเพราะว่าใบใบแม่มันเป็น มันมันมันเป็นต้นด่าง
เผื่อหลอดใหม่ขึ้นมาจะด่างก็ได้นะครับตัวนี้
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบบาทครับ
อ่าอันนี้มีอีพิ แทงกีล่า อันนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ ใบใหญ่ๆนะครับ
สวยมากเลยนะ นี่ หมดแล้ว ต่อไปก็ อันนี้เป็น
ตัวนี้ก่อน
พัดโบกเนาะ
พัดบวกด่างหรือฮอตต้านะครับ
พัด ใช่ครับนี่
ตอนนี้คนกำลังเป็นไม้ใหม่
เขากำลังฮิตเป็นเป็นไม้เพิ่งเข้ามานะครับ
ไม้มาใหม่นะครับ ครับ
ขายกันเท่าไหร่ล่ะ อันนี้เรามีต้นเนี้ยอ่ะ เขาขายกันแพงไหม
เองถ้าในในออนไลน์ ในในเฟซก็เป็นหลักพันครับ
เนาะ ถ้างั้นอันนี้ผมให้ไปเลย อ่ะสี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยบาทนะครับ ฮอตต้าหรือพัดโผกด่างนะครับ
ไซส์สวยนะ ไม่ใช่สิมีสองยอดนะครับสองยอด
อืมครับ
อันนี้สี่ร้อย
สวยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใบเขาใหญ่ขึ้นเขาจะสวยกว่านี้นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวลองดูกัน มาที่ อ่าชวนชม
ชวนชม
เป็นชวนชมเขาเรียกว่าอะไรนะสำริด
สำริดครับ
ชวนชมสำริดเอาไปกระถางละ ร้อยอ่ะ
หนึ่งร้อยบาท ราคาดีมาก
หนึ่งร้อย
ตัวนี้คือ อ่า เขาดอกสีอะไรครับ
มันมันจะเป็นดอก มันดอกมันจะเล็กนะ
ครับ
จำได้ว่าเขาบอกว่าเป็นดอกสีชมพูหรือส้มนี่แหละจำไม่ได้คือมันมันจะมีอยู่
ครับ
สามกระถาง อันนี้กระถางแรกหนึ่งร้อย อันนี้อีกกระถางหนึ่ง แต่ดอกเขาจะเล็กกว่าตัวชวนชมธรรมดานะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เอาไป หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาดีมากครับ สวยด้วยนะครับมีช่อดอก
โคตรสวยเลยนะ
แล้วนะครับ มีช่อดอกแล้ว
รอ รอบาน ใครเอาไปลุ้นได้ไปดูว่าเป็นดอกสีอะไรด้วยกัน
ครับ
นะครับ อันนี้เป็น อะไรนะมหาเฮง
มหาเฮงครับ
มหาเฮงเขียวอันนี้เอาไปเปลี่ยนกระถางขาวๆกระถางดินเผาได้ นะครับ นี่เขาขายไม่รู้ขายเท่าไหร่เอาไปห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ
สวยๆเลย
ชื่อดีด้วยนะครับ มหาเฮงครับ
ใช่ครับ แล้วก็เงินหนาใบกลม เงินหนาธรรมดานะครับใบกลมนะ ต้นละสองร้อยยี่สิบหรอ
สองร้อย
สองร้อยสองร้อยยี่สิบไม่ไป ไม่เอาแล้วสองร้อยยี่สิบเท่านั้นอ่ะ
<laughs> ลดไปอีกนะครับ
<laughs> ใช่ครับเอาไปร้อยเก้าสิบเด้อ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทโห
รีบทักมาเด้อมีสองต้นเด้อ นี่อีกต้นหนึ่งสวยนะครับ
สวย สวยมากครับ
ใบใหญ่จะสวยมาก
โอ้แล้วแข็งมากครับท่านผู้ชม ใบแข็งมาก
เนี่ย ครับราคาเดียวกัน ครับร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบหมดเลย
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อ่า มาที่ ตะโกเนาะ
ครับ
เอ้ยเอาโกศลก่อนก็ได้
โกศลก่อน
มาโกศล
สวยจังเลยครับ ชื่ออะไรครับ
อันนั้น
แอบดูชื่อก่อน
เขาจะมีชื่ออยู่
แก้วไพลินนะครับ
แก้วไพลิน
ครับ
นี่สวยนะครับ นี่
ชื่อดีด้วยนะครับ แก้วไพลินนะครับ
นี่
ชื่ออันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกันครับ
เดียวกันราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวเดียวกัน อ่า ต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละร้อย
หนึ่งร้อยบาท โอ้โห ราคาดีมากครับ
ใช่ครับ สวยนะแล้วก็สวยด้วย
ครับ
ต้นละร้อยนะครับนี่แล้วก็มีต้นนี้
อ่า แล้ว ตัว ดำๆดุ
นี่สวยมาก
ๆ สวยมากครับสวยมากๆเลย
อันนี้บางกอกนิรมิต
ครับ
อันนี้ไม่มีราคาอ่ะ เอาไป สองร้อย
สองร้อยบาทโอ้โหราคาดีแล้วนะครับ
นะครับสองร้อยนะ
ไซส์ใหญ่มากครับ
สวยนะ อันนี้ความชอบส่วนตัว นะครับ นี่ หมดแล้วมามาดูอะโก
วันนี้มาหรือจะ
อะโกนี่มาอ่ะดูนี่ก่อน
กอกใบโพธิ์ก่อนเนาะ
กวักใบโพ ตัวนี้สวย
ด่างเหลือง ครับ
ตัดได้แล้วนะครับ นี่ตัดให้เขาขึ้นตาได้แล้วยกยอด
อ่ายก ยกยอดได้เลยนะครับ
ใช่ อันนี้ บอกเลยว่าตัวนี้ซื้อมาเก้าร้อยนะตอนนั้น
ครับ
อันนี้เอาไป หกร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
หกห้าศูนย์
ขาดทุนไม่ว่านะครับ
ไปเลย <laughs> หกห้าศูนย์
ขายหน้าไม่ได้นะครับ
อ่า
โอ้โหราคาดีมาก
นี่ยังอยู่นะใครสนใจออกชมพูแล้วนะครับ
ครับ
อาจารย์ประกายดาว อันนี้เขาก็ขายกันร้อยเนาะอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เอาไป ร้อยเจ็ดสิบนะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้โหราคา
ไซส์ใหญ่นะพร้อมตั้งแม่เลย
ราคาดีมากแล้วก็ติดชมพูมาด้วยนะครับ
นะครับอันนี้แม่สวยมาก
ชมพูมาแล้วครับ
มาอาโกต่อดีกว่า
ต่อไปนะครับผมก็จะ พาชมนะครับอโกนิมานะครับอโกนิมาด่างแล้วก็เป็นไม้ด่างต่างๆนะครับไม้ด่างไม้สะสมแล้วก็เป็นโชคเก้าชั้นนะครับสวยๆนะครับอ่าวันนี้ก็จบ อี พี นี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็
ครับผมจะเจอกันอีกอี
ครับพี่ลาครับ
พี หน้า
ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
นะครับผมสวัสดีครับ